Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban.
สลามจ้าเราวาเองจ้าวันนี้นะคะ เราว่ากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมาพร้อมกับช่วง Ramadan Daily Food นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 ของเดือนรอมฎอนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูอาหารค่ะ เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือปลาฟิจินะคะ เมนูฟิจิเนี่ยค่ะสามารถทำทั้งไก่แล้วก็ ทั้งปลานะคะ เป็นเมนูที่เขาเอาไปย่างนะคะ แล้วก็เอาซอสพริกนะคะ ที่เขาทำทาเวลาย่างนะคะ ซึ่งเราคิดว่าที่อื่นเขาเรียกว่ากอและค่ะ ไก่กอและปลากอและนะคะ ซึ่งที่บ้านเรานะคะ ถ้าเป็นกอและก็เป็นอย่างที่เราเคยทำให้ดูแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูเดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ให้ดูนะคะ มาเริ่มกันเลยว่าทำอย่างไรนะคะ ส่วนผสมของซอสพริกก็จะมีกระเทียมหอมแดงขิง แล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะคุณ เราก็จะเอาทั้งหมดนี้ค่ะไปตำนะคะ คือพริกชี้ฟ้านี่เราผ่านการแช่น้ำมาแล้วนะคะ เพื่อให้ตำง่ายนะคะ เราก็จะเอาเกลือสมุทรใส่ไปด้วยนะคะ พอเราตำพริกแห้งของเราแหลกได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ ขิงของเรานะคะ ที่เราหั่นแว่นนะคะ 1 แว่นลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ 2 กลีบนะคะ แล้วก็ตำไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยหอมแดงนะคะ 3 หัวนะจ๊ะ แล้วก็ตำให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยค่ะ ให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะส่วนผสมของเรานะคะผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็แหลกได้ที่แล้วนะคะ ก็ถือเป็นอันว่าใช้ได้นะคะ เราก็จะตักใส่ในภาชนะที่เราใส่หัวกะทิเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะคนนะคะให้ส่วนผสมกับตัวกะทิของเรานะคะ ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าสามารถใช้ไป ทาตัวปลาของเราที่เราจะไปทำฟิจินะคะ เอาละค่ะ เราจะมาทำในส่วนของปลาต่อนะคะคือวันนี้เราใช้ปลาทูนะคะ เราจะเอาปลาทูไปย่างก่อนนะคะ ยังไม่ทาซอสพริกนะคะ พอหลังจากที่เราแบบ ย่างได้ที่นะคะ เราถึงจะเอาซอสพริกทานะคะ ในซอสฟิจินะคะ เราจะใส่เกลือใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ เพื่อปรุงรสนะคะ แล้วก็ผสมให้ตัวเกลือกับน้ำตาลละลายนะคะ แล้วก็ผสมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เราก็จะเอามาทาตัวปลาฟิจิของเราแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พอย่างได้ที่เราก็จะทาให้ทั่วตัวปลานะคะ พอทาเสร็จนะคะ เราก็จะเอาไปย่างต่อนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้จนกว่าปลาของเราจะสุกได้ที่แล้วก็ตัวซอสของเราจะติดตัวปลานะคะทำต่อไปหมุนเวียนอย่างนี้ละค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะเราลืมบอกเลยเวลาทาซอสที่ปลาเนี่ยค่ะคุณเวลาเราเอาปลาไปย่างนะคะ เราต้องเอาฝั่งที่เราเพิ่งทาซอสเข้าหาไฟนะจ๊ะไม่ใช่ว่าหันหลังให้ไฟนะไม่เอานะ เราต้องสู้ไฟค่ะคุณต้องรับไฟเบาๆนะคะ รับความร้อนแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ย่างต่อไปนะคะ พอมันแห้งนะคะ เราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วนไปอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างที่บอกนะคะ คือต้องทาซ้ำวนไปวนมานะคะ ให้มันทั่วปลาเนี่ยค่ะ ให้ซอสเนี่ยค่ะ มันซึมเข้าสู่ตัวเนื้อปลานะคะ คือตอนนี้นะคะ มันหอมมากเลย กลิ่นหอมโชยมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทาจนกว่าเราจะพอใจนะคะ คือ เนี่ยค่ะ ทาวนไปอย่างที่บอกเลยนะคะ ตรงไหนที่แบบว่าซอสหลุดร่วงหายไปนะคะ เราก็ทาต่อนะจ๊ะ เมนูฟิจินะคะ ถือว่าเป็นเมนูอร่อยอีกเมนูหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากเนาะ แต่มันเหนื่อยอะค่ะ คุณที่ต้องแบบ ทาซอสอยู่ตลอดเวลานะคะ ทาวนไปนะคะ ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ก็ต้องทาวนไปวนมาอย่างนี้ละค่ะคุณ ใช้เวลานิดนึงนะคะ บางทีก็ร่วมชั่วโมงเหมือนกันนะคะ ถึงจะเห็นว่าปลาแค่ตัวเล็กนิดเดียวนะคะ แต่เพื่อความอร่อยเนาะ เราก็ต้องแบบนิดนึงนะคะ เพื่อนๆเนี่ยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็ถือเป็นอันว่าได้แล้วนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะเพื่อนๆ ลองหาทานดูนะ หรือไม่ทำกินดูนะคะ มันไม่ได้ยากแต่ยากตรงที่ต้องย่างปลานี่แหละค่ะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม Rowa Stories นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Rowa ด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามชมว่าเมนูวันที่ 8 นะคะ Rowa จะทำอะไรกินนะคะ